2. สมาธิ การฝึกใจให้มั่นคง ประกอบด้วย สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ พยายามละความชั่วทำความดีให้เกิด สัมมาสติ มีสติในกาย เวทนา จิต ธรรม สติปัฏฐาน สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นเป็นหนึ่ง ไม่วอกแวก ฌาน สมาธิเปรียบเหมือนการรวมแสงแดดด้วยแว่นขยาย เมื่อรวมเป็นจุดเดียวก็เกิดพลังเผาไฟได้ ฉันใดใจที่สงบมั่นคง ก็เกิดพลังในการเห็นตามจริงฉันนั้น 3. ปัญญา การเห็นตามความจริง ประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ เข้าใจเรื่องกรรม ผลของกรรม และอริยสัจสี่ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คิดไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียน ปัญญาเปรียบเหมือนแสงไฟที่ส่องให้เห็นทางอย่างถูกต้อง ถึงแม้จะมีศีลและสมาธิ แต่ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปทิศไหน ศีลเปรียบเหมือนการปรับพื้นฐานชีวิตให้เรียบร้อย ไม่สร้างหนี้เวร ศีลที่มั่นคงทำให้ใจสงบง่าย ทำให้เข้าสู่สมาธิ ใจที่สงบมั่นคงก็เป็นฐานให้ปัญญาเกิด เห็นตามจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน ดังนั้นมรรคแปดไม่ใช่ข้อข้อแยกกัน แต่เป็นทางเดียวกันที่ประสานกันครบวงจร ศีลเกื้อหนุนสมาธิ สมาธิเกื้อหนุนปัญญา และปัญญาก็ทำให้การรักษาศีลและการภาวนายิ่งลึกซึ้งขึ้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่ามรรคมีองค์8คือทางสายกลางที่พาให้ถึงความดับทุกข์